กะสวัสดีพี่ๆนาๆนะครับเมื่อนี้นะครับบ่วงศรีสะเกษนะครับ กะบ่ได้เฮ็ดคลิปมาหลายคลิปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เลยมารีวิวนะครับถุงเชลยใส่นกเขาให้นะครับ มีสองแบบนะครับเนาะ นี่ชุดสามใบนะครับ ชุดสามใบนะครับมีสิบนะครับเนาะมีสิบแต่ตัวนี้ผมมีตัวเลขนะครับชุดสามใบ หนึ่งสองสามนะครับชุดสามใบนะครับ แล้วก็มีแบบแบบที่สองนะครับสิมีตัวเลขหนึ่งสองสามนะครับสิเป็นตัวเลขหนึ่งถึงสามนะครับหนึ่งนะครับตัวนี้หนึ่ง นะครับ หอยขึ้นที่ประมาณ หนึ่งนะครับ สองนะครับสามนะครับก็จะประมาณนี้ นะครับ สอง หนึ่งนะครับ มีสิบคือกันนะครับ มีสิบนะครับเนาะ มีสิบคือกันนะครับ มีสิบนะครับปิดเปิด สิบนะครับมองหัวนกออกนะครับฟังนี่ หัวนกออกนะครับหัวนกออกหัวนกออกมาแล้วก็ปิดสิบปึ๊บนะครับ แล้วก็ดึงนะครับ ตัวล็อกนะครับ นี่ นะครับ ชุดสามใบ ชุดสามใบคือกันนะครับเนาะแบบนี้ตัวเลขนะครับชุดสามใบนี่สิอยู่ ร้อยสามสิบบทันรวมส่งนะครับเนาะร้อยสามสิบยังไม่รวมส่งนะครับหนึ่งสองสามค่าส่งอีกสี่สิบบาทนะครับเก็บปลายทาง ค่าส่งปลายทางหกสิบบาทค่าส่งโอนสี่สิบบาทนะครับ ถ้าเก็บปลายทางก็บวกเข้าไปอีกหกสิบก็เป็นร้อยเก้าสิบนะครับแต่ แนะนำให้ซื้อเป็นเซตแบบนี้ครับบางคนก็เอาหนึ่งหอดหกนะครับบางคนก็หนึ่งหอดหกนะครับตัวนี้หกนะครับหก จะเนี่ยเป็นเก่าเด้อ หกนะครับตัวนี้ หกนะครับ ห้านะครับ สี่นะครับบางคนก็สั่งนะครับบางคนก็สั่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับบางคนก็สั่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับ นี่หกอันนะครับ กะราคากะซ้ำเศษสามเศษหนึ่งสองสามนะครับร้อยสามสิบบาท กับบวกเข้าไปอีกสี่หกกับบวกเข้าไปอีกร้อยสามสิบนะครับก็จะเป็นสองร้อยหกสิบแล้วก็ค่าส่งสี่สิบบาทค่าส่งปลายทางก็บวกเพิ่มเข้าไปเป็นหกสิบบาทนะครับ แล้วก็เซตธรรมดานะครับเซตธรรมดาก็ใส่ใส่ลายครับ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยซีเรียสขายแยกขายนะครับใบละสี่สิบบาทนะครับถ้าเป็นขายแยกนะครับถ้ามันเป็นเซตจังหนึ่งร้อยนะครับสามใบ ถ้าเป็นขายแยกใบละสี่สิบบาทนะครับแนะนำให้ซื้อเป็นเซตนะครับเซตสามใบบางคนก็หาใบหกใบเจ็ดใบก็แล้วแต่เพิ่นนะครับ ลายงามๆนะครับ ลายพรางระบายอากาศดีครับผ้าผ้านุ่มครับบ่แข็ง นะครับ มีซิปทุกใบนะครับ อ่าคืนนะครับผมก็แถมกระเป๋าตัวนี้ให้อันนึงนะครับอ่าถ้าสำหรับพี่ๆน้าๆคนไหนนะครับซื้อคืนไปแล้ว บ่เห็นกระเป๋าก็ฝากทวงมาที่ผมนำเนี่ยบางเทื่อแพ็คของหลายๆอันบางทีผมลืมนะครับต้องขอโทษ มองนี้นำนะครับต้องขอโทษนำ นะครับแต่ทวงเข้ามาได้ก็ส่งให้คือเอาครับแต่ว่าทวงเข้ามาได้เลยบ่ว่าจะเป็นสื่อสื่อหยังกับผมก็สร้าง นะครับบางทีผมลืมใส่ลงไปให้ อันอันที่เป็นของแถมของเขานะครับ แต่ว่าลูกตุ่มนั่นผมผมบ่ค่อยลืมดอกแต่ว่ากระเป๋านี่ส่วนใหญ่ผมบ่อยสุดอาจจะลืมอยู่สี่ห้าสุดจังซี่นะครับลืมใส่กระเป๋าให้กับฝากทวงเนี่ยเพราะว่าบางเทื่อมันแพ็คของหลายผมก็บางเทื่อก็สับสนในจังหน่อยนะครับ แต่ก็ทวงมาผมก็ส่งให้คือเก่านะครับเมมเสียงสั่งไปแล้วเสียงบ่มีหยังบ่มีก็ฝากทวงเข้ามาได้ผมก็สิส่งเมมใหม่ไปให้นะครับ บางทีมันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดนะครับเพราะว่าเมมผมเมมเสียงผมสิเทสไปให้ทุกชุดนะครับ ซื้อแยกก็ได้นะครับ ของเขามื้อนี้ก็มารีวิวถุงเชลยนะครับงามลายพราง นะครับเป็นผ้าตัวเดียวกันกับผมตัดผ้าคลุมเนาะ นะครับ มีซิปนะครับ กะคลิปนกเขากะสิเริ่มหาให้แล้วเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นลมลมหนาวลมหนาวมาเป็นถอดๆนะครับพอดีมันลมผมกับบ่ค่อยได้ออกไปใส่ บางเทื่อก็ติดงานค้างเฮ็ดบ่วงนกเขาแน่บ่วงไก่บ่วงนั่นบ่วงนี้แน่บางทีมันก็ยากๆนะครับเวลาก็มีหน่อยนะครับแต่ว่าเมื่อลมหนาวสุดนี้อาจจะได้ออกหาคลิปตอนนกเขาให้นะครับมีพี่นานาถามมาหลายคนว่าบ่ได้ออกตอนนกบ่นะครับก็ออกอยู่ครับแต่ว่าสถานการณ์มันล่มมันยังงานคืนผมหลายบางทีผมก็บ่ค่อยว่างออกต่อไกลก็ยังบ่ว่างเลยครับบ่บ่มีเวลาออกเลยนะครับคลิปนี้ก็มารีวิวถุงเชลยฝากพี่พี่นานาไว้นำเนี่ยก็มีขายทั้ง Lazada และ Shopee นะครับเดี๋ยวลิงก์ผมสิลงไว้ให้ข้างล่างเลยฝากแอดมาทางเฟซก็ได้ทาง ไลน์ก็ได้ ไลน์บางเทื่อถ้าแอด แอดแล้วมันเพิ่มเพื่อนมาบ่ได้นะครับกะ ฝากพี่ๆนานาพิมพ์ ไอ ดี ไลน์พี่นานาเข้ามาในช่อง YouTube ผมเลยในตรงคำแสดงความคิดเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะแอดเข้าไปเองก็ได้นะครับว่าพี่ๆนานาสิสั่งหยังเพราะว่า ไอ ดี ไลน์ผมมัน คล้ายๆว่ามันถูกจำกัดนะครับ อ่าถ้ามันก็มีหลายคนที่เพิ่มได้กับหลายคนที่เพิ่มบ่ได้เพิ่มบ่ได้อาจสิว่าหมู่หมู่หมู่เพิ่นเพิ่นเพิ่มเพิ่มเพิ่มผมเป็นเพื่อนในไลน์แล้วแต่เพิ่นเป็นเพื่อนกับหมู่หมู่ของเพิ่นอีกที่เพิ่มผมมันก็ขึ้นบอกว่าเพื่อนเต็มนะครับแต่ว่ามันก็เพิ่มได้คือเก่าครับ กับพี่พี่นาก็เอาเบอร์ผมไปเพิ่มในช่องว่าค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับบ่ต้อง ไอ ดี ถ้าเป็น ไอ ดี เพิ่มบ่ได้ให้เอาเบอร์ผมไปค้นหาในช่องเบอร์โทรนะครับ อ่าต้นมองปืนเพื่อนนี่มีคำว่าเบอร์โทรอยู่นะครับติ๊กตรงว่าค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับเบอร์ผมไปกรอกมันจะขึ้นไลน์ผมมา แล้วก็เพิ่มเข้ามาถ้ามันเพิ่มเพิ่มบ่ได้ทำให้มันทักแชทได้ก็ทักเป็นข้อความเข้ามาก่อนเดี๋ยวผมจะไปกดรับเพื่อนเองเช่นนึงนะครับ แต่ว่าถ้าแอดเฟซนั้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่าบางคนก็ กดเพิ่มเพื่อนแล้วจะสามารถพิมพ์ข้อความได้บางคนก็สามารถพิมพ์ข้อความมาผมเลยได้ก่อนเพิ่มเพื่อนก็มีนะครับมัน คล้ายๆว่า เฟซผมผมสิล็อกความเป็นส่วนตัวไว้ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าสิบ่ให้คนภายนอกเห็นข้อมูลทางในผมได้นะครับนอกจากเพื่อนนะครับ กะฝากพี่ๆเพิ่มเพื่อนมาสำหรับคนที่ทักแชทได้ก็ทักเข้ามาก่อนก็ได้ค่อยมาเพิ่มที่หลังก็ได้ถ้าเพิ่มบ่ได้ก็ ทักเข้ามาในคอมเมนต์นะครับของ YouTube เดี๋ยวผมจะเข้าไปเพิ่มเองเทื่อนึงนะครับกะฝากถุงเชลยนะครับมีแบบธรรมดานะครับสามใบร้อยนะครับแล้วก็แบบตัวเลขหนึ่งถึงสาม สามใบร้อยสามสิบแล้วก็สี่ห้าหกนี่ก็มีพี่ๆนานาบางคนเพิ่น อยากได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับกับเพิ่นสิซื้อเป็นเซตแต่ว่าตัวที่ขายดีก็คือหนึ่ง สอง สามนะครับบางคนเพิ่นสิซื้อแค่สามใบเพราะว่า เพิ่นไปต่อเพิ่นบ่ได้แบบต่อบ่ได้ต่อมันมือ มีพี่นานาบางคนต่อมันมือได้เฉลยเป็นหกตู้เจ็ดตู้นะครับการแนะนำไปถุงนี้เลยนะครับ หนึ่งห่อหกก็ได้นะครับมันสิได้นับจำนวนนะครับที่นกที่เฮาต่อได้ถุงเฉลยละเฮาคุณนกกระบะนะครับ แต่ถ้าสำหรับผมผมว่าต้นหนึ่งก็ถือว่า สุดยอดแล้วนะครับแต่พี่พี่นานาคนไหนนกเก่งๆมีเวลาเล่นเบิดมือค่ะ แนะนำไปเลยนะครับผมก็สั่งมาหอดหอดเลขเก่าอยู่ครับหนึ่ง หนึ่งถึงเก้าผมมั่นใจว่าเจ็ด แปด เก้าผมเหลือบอแต่ว่าก็คือกระเป๋านี้เย็บเองนะครับให้คนอยู่บ้านในเฮือนเฮือนเจ้าของเนี่ยแหละครับเย็บนะครับเนาะตัวเลขก็สั่งมานะครับสำหรับพี่นานามักแบบมีตัวเลขถ้าพี่นานาบ่มักแบบตัวเลขแบบนี้เลยนะครับ คลิปอาจจะยาวนี่นะครับคือนกเขาก็ขายได้เรื่อยๆนะครับพี่ๆนานาเพิ่นแนะนำกันมานะครับกับพ่อได้ขายอยู่นะครับกะคลิปนี้ก็คลื่นศรีสะเกษว่ามีอย่างหลายเดี๋ยวคลิปหน้ามีอย่างดีๆเดี๋ยวผมมารีวิวให้นะครับอาจจะเป็นคลื่นนะครับหรือว่าคลื่นชุด limited นะครับของไก่ป่าตัวแม่นะครับตัวแม่คือช่วงเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเนี่ยช่วงช่วงหลังฤดูกาลนี่ครับไก่ไก่ผู้ต่อเขายากๆเขาเจ้าสิเล่นตัวแม่นะครับเขาเจ้าค่ะ สิเอาขืนตัวเมียขืนตัวเมียกับขืนทางตัวเดียวกันครับแต่ว่าอ่าเฮาสิสร้างบวงเพิ่มหลายขึ้นบ่สามสิบเอ็ด สามสิบห้า สามสิบเก้าเฮาสิเพิ่มขึ้นหลายบ่เฮามักวงน้อยวงแคบวงบ่น้อยบ่ในถ้าแม่นผมเล่นนะครับผมก็สิเล่น ถ้าแม่นเอาชัวร์ๆเลยนะครับสำหรับผมนะถ้าเล่นตัวเมียนะครับผมก็สิปักสามสิบเอ็ด สองชุดพี่พิจารณาอ่านมองว่ามันใหญ่แต่ว่าผมสิปักเป็นสลับฟันปลานะครับ ปักเป็นสลับฟันปลานะครับปักเป็น เครื่องวงกลมหันหันเข้าหากันครับหันเครื่องวงกลมปึ๊บเข้าหากัน นะครับตรงกลางบ่วงสีแยกออกเป็นปีกนกนะครับก็คือ ปักมา ปักปักมาปึ๊บปึ๊บแล้วก็แยกออกฝั่งนู้นก็จะปักปึ๊บแล้วก็แยกแยกอีกฝั่งหนึ่งออกนะครับนี่เป็นปีกนกแล้วก็เป็นวงกลมนะครับกรณีบ่วงสองชุดนะครับปักสลับฟันปลานกเขาก็เฮ็ดได้ครับแต่นกเขาส่วนมากก็สิบังคับให้ลงให้นกลงฝั่งเดียวหรือฝั่งที่ว่าเฮาบังคับให้นกลงได้ต่อชุดเดียวก็พอนะครับคลิปนี้ก็ฝากกระเป๋าถุงเชลยงามๆไว้น้ำเนียนะครับ ถ้า พี่ๆนานาคนไหนสนใจครืนใจกระเป๋าหมุดตอนนี้ก็กำลังสั่งเห็ดอยู่นะครับหมุดนกเขาใหญ่นะครับกำลังสั่งเห็ดอยู่ นะครับก็มีพี่นานาหลายคนทำเข้ามานะครับลิงก์เฟซลิงก์ไลน์ลิงก์ Lazada ลิงก์ Shopee เดี๋ยวผมลงไว้ข้างล่างพี่นานาคอยเหลือลงเบิงตรงคำอธิบายที่ผมปักหมุดไว้ให้อีกทีนึงนะครับว่าเข้าใจบางใดก็คอยสอบถามเพิ่มเติมเข้ามานะครับคลิปนี้นะครับครืนศรีสะเกษบ่มีอย่างไรครับก็ลาไปกับถุงเชลยนกเขามีตัวเลขและไม่มีตัวเลขนะครับแบบธรรมดาและแบบมีตัวเลขนะครับ กับลาพี่ๆนานาไปสำนีนะครับสวัสดีครับ